วันนี้เราอยู่ที่โรงงานผลิตเสาเข็มของบริษัท Preconnec Group ค่ะ
วันนี้เราอยู่กับเฮียเฮงค่ะ
ครับสวัสดีครับ ผมเฮงครับ เป็นเจ้าของโรงงานผู้ผลิตเสาเข็ม เสาไมโครไพล์และเสาสปัน ผลิตให้กับ P-Connect ได้ทำงานร่วมกันมาหลายปีแล้ว ปูนก็ต้องใช้เป็นปูนตราช้าง แล้วก็เป็นปูนปอร์ตแลนด์ประเภท 3 ก่อนที่จะใช้หินก็ดีทรายก็ดีก็ต้องมาคัดคุณภาพให้ดีให้สะอาด ของพวกนี้มันต้องประกอบกัน มันถึงจะแข็งแรงลวดให้มีคุณภาพมอกเสาเข็มแต่ละต้นที่เอาไปเนี่ยมันเป็นรากฐานของบ้านเขาที่จะต้องแข็งแรงวิศวกรออกแบบมาให้เราทำไม่ใช่เราไปทำเองโดยที่ว่าไม่มีใครมาบอกเราว่าต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่ มันต้องมีวิศวกรมาแนะนำเรื่องการผสมปูนเนี่ยทางนี้ไม่ได้ห่วงอะไร เพราะเราใช้เป็นด้านคอมพิวเตอร์อยู่แล้วทั้งหมดกดมาทีนึงแล้วก็คือที่ตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว มันก็จะผสมมาตามนั้น
อืม
คือผลิตทุกวัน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 เป็นปี2ปี3ปี4ปีอะไรอย่างเงี้ยผลิตกันอย่างนั้นโดยมาตลอด
วันนี้ Preconnec ค่ะก็ขอขอบคุณเฮียมากๆนะคะ
ครับไม่เป็นไรครับก็ขอบคุณครับที่ได้มาจอยเวนเจอร์กัน
ที่ อ่าโอเคค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะเฮียค่ะ
<laughs> ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หากลูกค้าต้องการความสบายใจและมั่นใจในคุณภาพคิดถึง Preconnec Group ค่ะ